สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่วง TinaTalk ในช่อง TiNathan Channel นะคะ ตีน่าก็หายไปนานเลยนะคะกับช่วง TinaTalk เพราะว่าไม่มีอะไรจะ talk <laughs> แต่ว่าวันนี้ก็สัญญาว่าตอนท้ายคลิปนะคะก็จะมาตอบคำถามจากคลิปที่แล้วนะคะสำหรับคนที่ #TinaTalk มาสำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็จะมา พูดเรื่องการแต่งงานนะคะของฝรั่งว่าทำไมมันยุ่งยากขนาดนี้คือยุ่งยากแล้วก็เหนื่อยแล้วก็แบบ ยังไงอะคือเหนื่อยจริงๆคือต้องเตรียมงานเตรียมอะไรเยอะมากแล้วก็ตอนนี้ตีน่าก็เรียนที่มหาวิทยาลัยนะคะปีสุดท้ายแล้วด้วยปี 4 จะจบเทอมนี้ แล้วมันก็เลยเหมือนกับว่าเครียดหลายค่อนข้างเครียดเครียดเครียดนิดหน่อยเพราะว่างานแต่งงานเนี่ย ตีน่าเนี่ยจะเรียนจบรับปริญญาวันที่ 6 พฤษภาคมแล้วงานแต่งงานเนี่ยก็คือ 2 วันหลังจากนั้นก็คือวันที่ 8 พฤษภาคมแล้วก็เป็นวันจันทร์ แล้วมันก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาแล้ว มันก็มีแบบหลายๆอย่างที่แบบตีน่าไม่เคยรู้เลยแบบไม่รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรอย่างนี้เพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่วัฒนธรรมไทยแล้วตีน่าก็ไม่ก็เคยไปงานแต่งงานมีคลิปอยู่เหมือนกันที่ไปงานแต่งงานของญาติเนตันแต่ว่าก็ไม่ได้แบบไปเจาะลึกขนาดนั้นก็คือเห็นแบบผ่านๆแบบเห็นเพลินๆว่าอ๋อจะมีต้องเขียนไหนเขียนคำอวยพรไหนต้องลงชื่อ เดี๋ยวก็เจ้าสาวก็จะเดินมาแล้วก็จะมีกินเลี้ยงตอนท้ายอะไรเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบรู้แบบผ่านๆมากๆเลยคือไม่ได้รู้เยอะอะตีน่าตอนแรกเนี่ยจะแต่งงานกับเนตันเนี่ยคิดว่าเราสองคนเนี่ยแต่งในโบสถ์ไม่ได้เพราะว่าตีน่าเนี่ยนับถือศาสนาพุทธแต่ว่าเนตันเนี่ยนับถือศาสนาคริสต์เป็นคริสต์คาทอลิกปรากฏว่าเราก็เลยลองไปถาม บาทหลวงที่เราสองคนสนิทอะคือตีน่าบางทีก็ตีน่าก็ไปเข้าโบสถ์เหมือนกันนะก็แบบไปทำพิธีเหมือนกับไปเนียนๆตามเขาอะแต่ว่าไม่ได้ไปรับขนมปังหรืออะไรที่มันแบบพิธีศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างงี้ก็เราคือจะยืนดูอยู่ห่างๆแต่ว่าเราก็ชอบแบบเนียนๆตามเขาแล้วก็เลยไปคุยกับบาทหลวงที่รู้จักเราสองคนเนี่ยแล้วบาทหลวงเขาบอกว่าแต่งได้เป็นคนพุทธคนคริสต์เนี่ยแต่งงานในโบสถ์ได้แล้วคือเนตันก็ดีใจมากเลยเพราะว่าเนตันเนี่ยเขา เป็นคนคริสต์คาทอลิกใช่ไหมเขาก็อยากแต่งงานในโบสถ์แล้วเขาก็เลยว่าโอเคก็แต่งงานในโบสถ์กัน พอ ตอบตกลงเท่านั้นแหละโอ้ god คือแบบ ต้องไปพบบาทหลวงต้องไปคุยกับบาทหลวงบ่อยมากก็ต้องเตรียมนู่นเตรียมนี่ ฝรั่งอะมันไม่มีงานหมั้นคือเห็นถ้าใครได้ยังไม่ได้ไปดูนะคะไปดูได้นะคะมีคลิปขอแต่งงานคือการขอแต่งงานนั้นก็คือเหมือนการขอหมั้นถ้าสมมุติว่าฝรั่งขอแต่งงานแล้วนะแบบว่า will you marry me แล้วผู้หญิงบอกว่า yes I will หลังจากนั้นนั่นก็คือเขาจะเรียกว่าเป็นคู่หมั้นกัน fiancé ก็สรุปว่านั่นคือการหมั้นคือหมั้นแล้วคือตอนนี้ตีน่าก็เท่ากับว่าหมั้นกับเนตันแล้วแล้วก็เตรียมงานแต่งแล้วปกติเนี่ยคนที่เตรียมงานแต่งนะฝรั่งที่เขาจะเตรียมแต่งงานเนี่ย เขาเตรียมกันประมาณปีหนึ่งหลังจากที่หมั้นแล้วก็คือเวลาเตรียมเยอะมากแล้วทีน่าก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะที่จะต้อง เตรียมก่อนอย่างอื่นเลยที่จะต้องไปซื้อก่อนอะไรอย่างอื่นเลย ก็คือชุดแต่งงาน คือชุดเจ้าสาว คือตีน่าคิดว่าชุดเจ้าสาวไม่น่าจะเป็นแบบเรื่องใหญ่แบบเรื่องเยอะอะไรขนาดนั้นนะคือตีน่าไม่รู้สึกไม่รู้ดิว่ารู้สึกไม่ค่อยซีเรียสอะไรกับเรื่องชุดเจ้าสาวมากมายรู้สึกว่าถ้าเจอชุดที่ชอบก็คงจะซื้ออะไรเงี้ยแต่ที่อเมริกาไม่เหมือนกันคือ เวลาที่เราไป ร้านที่เขาขายชุดเจ้าสาวเนี่ยเขาจะมีแต่แบบเหมือนเป็นแบบ ยังไงเป็นตัวอย่างให้เราลองใส่ แล้วถ้าเราลองใส่แล้วเราชอบเนี่ยเขาก็จะสั่งตัดจากดีไซเนอร์ที่ดีไซน์ไอชุดแต่งงานนั้นน่ะให้เป็นไซส์เรา ก็คือใน shop อ่ะจะไม่มีตัวไหนที่ขาย ก็คือเขาก็จะเหมือนกับว่าเป็นแบบตัวอย่างหมดเลย แล้วถ้าเราชอบอันนั้นเขาก็จะสั่งตัดจากดีไซเนอร์แล้วก็ตัดมาให้เป็นไซส์เราโดยเฉพาะ แล้วเราก็ต้องให้เวลาเขาอย่างน้อย ประมาณ 4-6 เดือนในการตัด บางชุดก็อาจจะใช้เวลาเป็นปีเลยคือแบบว่าถ้าสมมติว่าแบบ detail มันเยอะมากๆ แล้วทีนี้ตีน่าก็ไม่รู้ไง แล้วตีน่าหมั้นตอนเดือนมกราใช่ไหมแล้วถ้าจะแต่งงานตอนเดือนพฤษภา ก็เท่ากับว่าเหลือประมาณแค่4เดือน แล้วจะไปหาชุดจากไหนอะใช่ไหมแล้วแบบคือแบบเนตันก็ไม่รู้ตีน่าก็ไม่รู้ แล้วพอเราเดินเข้าไปในชุดร้านเจ้าสาวเงี้ย บางร้านเขาก็เหมือนว่าสุภาพอะไรเงี้ยให้เราดูอะไรเงี้ย บางร้านเขาก็แบบว่าไม่มีความแบบ คือจะบอกว่าคนอเมริกาคืองานบริการอะประเทศไทยอะดีกว่าแบบ10เท่าพันเท่าล้านเท่าเลยคือ คนอเมริกาเขาไม่ค่อยจะเอาอกเอาใจลูกค้าเท่ากับคนไทยอะเข้าใจว่าคือแบบเราเดินเข้าไปเขาก็จะประมาณว่า ต้องใช้เวลาประมาณ6เดือนอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าคือไม่ขายอะเข้าใจว่าเราก็แบบอะไรวะนี่แบบไม่ได้มาขอชุดแต่งงานนะเว้ยคือแบบ แล้วมีความโกรธแค้นในใจแต่ว่าไปเจอร้านร้านหนึ่งที่เขาขายไอชุดตัวอย่างแล้วมันเป็นไซส์ตีน่าพอดี ก็เลยซื้อตัวนั้นมาแต่ว่าก็ต้องไปแก้แหละก็คือก็ไปหาร้านที่มันแบบที่เขาแก้หรืออะไรเงี้ย แล้วนอกจากชุดเจ้าสาวเราก็ต้องหาชุดเพื่อนเจ้าสาวอีก ซึ่งชุดเพื่อนเจ้าสาวก็ใช้เวลานานพอๆกับชุดเจ้าสาวเลย ซึ่ง ก็เหนื่อยไปอีก แต่จะบอกว่าเจ้าบ่าวง่ายมากเลยจะคือแบบรู้สึกอิจฉาผู้ชาย คือก็แค่เข้าไปในร้านร้านที่เขาขายสูทอะนะ แล้วก็ให้เขาวัดแล้วก็บอกว่าอยากได้สูทสีอะไร อยากได้เสื้อข้างในสีอะไร อยากได้ไทสีอะไร แค่เนี้ยแล้วเขาให้เช่าเลยคือไม่ต้องซื้อคือดีอ่ะคือให้เช่าคือชุดเจ้าสาวอ่ะ น้อยมากเลยที่มีให้เช่าที่น่าหาไม่เจอนะที่น่าอยู่ในไอว่า เจอแต่แบบคือต้องซื้อเลยแล้วแบบว่าถ้าซื้อสั่งตัดอ่ะค่าชุดเจ้าสาวก็ประมาณ1,000 ดอลลาร์คือ1,000 ดอลลาร์หรือมากกว่านั้นนะคือต่ำกว่านั้นก็มีแต่ว่ามีไม่เยอะแล้ว1,000 ดอลลาร์แล้วยังไม่รวมค่าแก้ชุดนะคือแบบ โอ้โหคือแบบเยอะอะคือแบบคือแพงอะแพงเกิน <laughs> อยากร้องไห้แต่แบบว่านะ ตีน่าก็ ถามว่าทำไมต้องรีบแต่งขนาดนี้ เพราะว่าตีน่าเนี่ยหลังจากเรียนจบเนี่ยก็จะอยู่อเมริกาได้ไม่เกิน 2 เดือน เพราะฉะนั้นก็ถ้าแต่งงานก็จะได้มีเหมือนกับขอกรีนการ์ดหรืออะไรประมาณนี้ก็จะอยู่ต่อได้ แล้วถ้าสมมุติว่าขอได้แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึง แต่ว่าตอนนี้คือ เรื่องงานแต่งงานคือเหนื่อยมาก และเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องดีไซน์การ์ดแต่งงาน ต้องมีรายชื่อของแขกที่จะมา แล้วฝรั่งเนี่ยมันจะเป็นประเภทที่เป๊ะๆอะคือแบบ คือถ้าสมมุติว่า คือเขาจะส่งการ์ดไป การ์ดแต่งงานการ์ดเชิญไปใช่ไหม แล้วเขาก็จะแนบเขาเรียกว่า RSVP ก็คือการ์ดที่ให้แขกเนี่ยเขียนว่าจะมากี่คน จะกินอะไร แล้วก็ให้ส่งกลับมาหาเรา แล้วเราก็จะเหมือนกับว่าเราก็จะจองที่ไว้ให้เขา คือจะไม่มีเหมือนแบบเหมือนประเทศไทยที่แบบอยู่ดีก็โผล่มาเป็นญาติพี่น้องใครก็ไม่รู้แบบไม่รู้จักแต่ว่าก็ชวนกันมากินกินอะไรวะเนี่ยเงี้ยเงี้ยไม่ใช่คือแบบคือเขาจะเป๊ะมากถ้าสมมติว่าไม่ส่ง RSVP มาหรือไม่บอกว่าจะมา ก็จะไม่มีที่ไม่มีอาหารอะไรประมาณเนี้ยแต่แบบคือค่อนข้างเป๊ะมากแต่ตีน่าคิดว่าตีน่าจะทำให้มันอะลุ่มอล่วยนิดนึงเพราะว่าคิดว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนที่แบบว่าอยู่ดีก็โผล่มาเออต้องหาสถานที่ซึ่งตีน่าหาสถานที่ไว้แล้วคือเราแต่งงานในโบสถ์แต่ว่างานเลี้ยง หลังจากแต่งงานเนี่ยจะเป็น งานเลี้ยงจะจัดที่โรงแรมใกล้ๆก็คือขับรถประมาณ 3 นาทีก็ถึงอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะต้อง <laughs> เลือกเพลง สำหรับในโบสถ์ก็คือ เราต้องเลือกเพลงแล้วก็เลือกคำที่อ่านจากในไบเบิลอะแล้วแบบอาทิตย์หน้าก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วคือแบบไม่ใช่คนคิดไง ก็ให้เนตันเป็นคนเลือกหมดเลย แล้วก็ต้องหาช่างกล้องช่าง ถ่ายวิดีโอ ต้องเตรียมดอกไม้ เคยเห็นไหมในโบสถ์อะที่แบบเจ้าสาวอะจะเดินตรงกลางใช่ไหมแล้วมันก็จะมีที่นั่งที่นั่งที่นั่ง แล้วมันก็จะมีไอ้ตรงที่นั่งไอ้ตรงปลายที่นั่งมันจะมีแบบให้ใส่ดอกไม้ แล้วเพื่อนเจ้าสาวก็จะเดินเข้ามา แล้วเพื่อนเจ้าสาวก็ต้องถือดอกไม้ แล้วเจ้าสาวก็ต้องถือดอกไม้ที่เอาไว้โยนแบบตอนท้ายอะคือดอกไม้เยอะมาก แล้วก็ต้องมีดอกไม้ประดับโต๊ะสำหรับตอนจัดกินเลี้ยงด้วยคือแบบยิบย่อยยิบย่อย คือเยอะมากคือที่น่าในใจอยากได้ดอกไม้จริง เพราะว่าชอบดอกไม้จริงมากกว่าดอกไม้ปลอมใช่ไหมแต่ดอกไม้จริงมันแพงเราก็เลยต้องใช้ดอกไม้ปลอม แล้วคือแม่เนตันอะเขาก็พยายามจะไม่เรียกดอกไม้ปลอมเขาพยายามเรียกว่าอะไรดอกไม้ผ้าอะไรสักอย่างคือภาษาอังกฤษดอกไม้ปลอมคือ fake flowers แต่พอตีน่าพูดว่า fake flowers ดอกไม้ปลอม แม่เขาก็จะบอกว่า it's not fake flowers it is silk flowers เหมือนกับว่าดอกไม้ที่ทำจากผ้าไหม แล้วก็เออโอเค silk flowers แต่แบบว่าคิดไปคิดมาแบบ มันผ้าตรงไหนวะ มันพลาสติกชัดๆ แต่ว่านะ ก็ใช้ดอกไม้ปลอมไป rehearsal dinner แบบแปลตรงตัวแปลว่าการซ้อมกินอาหารตอนเย็น แต่ความจริงคือไม่ใช่การซ้อมกินอาหารก็คือญาติฝ่ายเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยมาเหมือนกับพ่อแม่หรือคนสำคัญครอบครัว คนในครอบครัว มากินข้าวกันก่อนงานแต่งงานอะไรประมาณนี้ ก็ไม่ได้มีอะไรแบบยุ่งยาก ต้องหาช่างผม ช่างแต่งหน้า ต้องเตรียมไอสมุดสำหรับแขกให้แขกไว้เซ็นนะ แล้วก็ ต้อง ไปจดทะเบียนสมรส ซึ่งไม่ใช่ มันไม่ใช่เหมือนที่ไทยแบบว่าเราไปอำเภอแล้วก็จดทะเบียนสมรสเซ็นแก๊กแล้วก็เสร็จอะไรเงี้ย คือเราต้องไปขอใบอนุญาตแต่งงาน คือตีน่าไปมาแล้วกับเนตันไปขอใบอนุญาตแต่งงาน แล้วพอขอใบอนุญาตแต่งงานเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้ใบอะไรเรามาเนี่ยแหละ แล้วเราก็ต้องเอาใบหนึ่งอะไปให้บาทหลวงที่เขาจะแต่งงานเรา ให้เขาเซ็นรับรองว่าอ๋อเนี่ยตีน่ากับเนตันเนี่ยแต่งงานกันจริงๆนะ แล้วเราก็ส่งใบนั้นอะกลับไปให้อำเภออีกทีนึง แล้วเขาก็จะออกเหมือนกับว่าออกมาเป็นใบว่าอ๋อเนี่ยเป็นสามีภรรยาแล้วอะไรเงี้ย คือยุ่งยากแล้วก็ต้อง <laughs> แล้วตอนไปต้องหาพยานด้วย คือตีน่าก็เรียกเพื่อนไปก็เป็นไปเป็นพยาน คือ ก็ตอนแรกตีน่าคือก็คิดว่าไอ้เจ้าหน้าที่ก็เป็นพยานให้ได้ไม่ใช่หรอ <laughs> คือแบบ แต่ก็คืองงๆอ่ะ ก็คือแบบ เออ ก็ไป ใช่ ต่อไปก็ต้องเตรียมอาหาร ต้องเลือกอาหาร แล้วก็ประมาณนี้แหละ คือ ดูเยอะแยะแล้วเหนื่อย แล้วแบบ ในพิธีก็ต้องเลือกคนที่จะถือไอ้ไม้กางเขนอันใหญ่ๆ ก็ต้องถืออะไรอีกก็ไม่รู้เยอะแยะยิบย่อย แต่ว่าก็สู้ๆค่ะ สำหรับใครถ้ามีคำถามนะคะ ถามอะไรก็ถาม ทิ้งไว้ข้างใต้ได้นี้เลยนะคะ ติด #TinaTalk แต่ว่าอย่าเพิ่งถามเรื่องวีซ่าหรือว่าเรื่อง กรีนการ์ดหรือเรื่องแบบแต่งงานฝรั่งขอสัญชาติอะไรอย่างนี้นะ เพราะว่าตีน่ายังไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นเตรียมตัวอยู่ แต่ว่าก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังเนาะสำหรับแก้วนี้คืออะไรอยู่ในข้างไหนข้างนี้ Boba tea เป็นแก้วชานมไข่มุกที่ตีน่าทำเองนะคะ วันนี้มีงาน Taste of the World นะคะ เป็นงานที่เด็กต่างชาตินะคะตีน่าก็ทำอาหารทำอะไรเงี้ย แล้วให้คนอเมริกามาชิม หรือว่ามีการจัดกิจกรรมอะไรเงี้ยตีน่าก็ทำชานมไข่มุก เพราะว่า <laughs> ชานมเย็นอะชานมเย็นแหละ เพราะว่ามันง่ายดี แล้วก็ปีแล้วที่จะทำผัดไทย ยุ่งยากมาก รสก็ไม่เหมือนผัดไทยเลย ก็เลยว่าชานมไข่มุกนี่แหละง่ายดีนะ แล้วภาษาอังกฤษชานมไข่มุกเขาเรียกว่า bubble tea หรือแบบถ้าเรียกแบบเหมือนแบบเป็นสแลงนิดนึงก็ boba tea boba tea อันนี้ก็ #bobalife ก็แบบแอบเล่นคำนิดนึงประมาณว่าแบบชอบกินชานมไข่มุกมากๆอะไรนะทั้งชีวิตฉันขอกินแต่ชานมไข่มุกก็เลยกลายเป็น boba life แล้วแบบคือที่นี่ ไอว่าเขาแบบเหมือนกับเขาไม่ฮิตอะคือไม่ค่อยมีคนไม่มีแทบไม่มีคนรู้จักเลย แต่ว่าถ้าเป็นมินนิโซตาก็คือ รัฐที่อยู่ข้างๆนะ คนรู้จักเยอะมากแล้วคนชอบเยอะมาก แต่ว่าไอวาเนี่ยไม่ค่อยดังเลย ก็ตีน่าก็เลยทำอันนี้แหละง่ายดีด้วย แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวจะมีคลิปตอนท้ายนะคะ มาลงให้ดูบรรยากาศ แต่ว่าตีน่าไม่ได้ถ่ายเยอะเพราะว่าต้องเสิร์ฟชาคือเยอะมากคือแบบมากกว่าร้อยแก้วอะคือเลยไม่ได้มีเวลาถ่ายเยอะแยะ แต่ว่าถ่ายแบบตอนเริ่มต้นไปนิดหน่อยกับดอร์ตี้นะคะ ถ้าใครคิดถึงดอร์ตี้นะ ช่วงตอนท้ายเดี๋ยวใส่เอาไว้นะคะแล้วก็ตอนนี้นะก็จะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ #TinaTalk เอาไว้นะคะ อันแรกถามว่าตอนนี้พี่ตีน่าอยู่เมืองไทยหรืออเมริกาครับ ตอนนี้พี่ตีน่าอยู่อเมริกาค่ะ พี่ตีน่าซื้อโทรศัพท์ในต่างประเทศยังไงคะ ก็ไปที่ร้านแล้วก็ซื้อจ่ายตังค์ <laughs> สำหรับพี่นะคะ คือพ่อเนตันเนี่ยเขาใจดี เขาไม่ได้ใจดีอย่างเดียว คือเขามีสัญญากับ Verizon ก็คือเป็นบริษัทเครือข่ายโทรศัพท์ของที่นี่นะ คือซื้อโทรศัพท์ถูกมาก อย่างพี่ของพี่เป็นพี่ใช้ iPhone 6s อยู่นะคะ ซื้อมาตอนที่ออกมาใหม่ล่าสุดเลยนะ 99 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 100 ดอลลาร์ ก็ประมาณ 3,000 บาท แต่ว่าต้องมีสัญญา 2 ปีก็คือซื้อ iPhone มา 3,000 ใช้ได้ 2 ปี แล้วพอครบ 2 ปีแล้วก็เปลี่ยนใหม่ได้ อัปเกรดใหม่ได้อะไรประมาณนี้บางทีเขาก็ให้โทรศัพท์มาฟรีๆเลย แต่ว่าต้องติดสัญญาอะไรประมาณนี้ถ้าซื้อแบบซื้อแต่ตัวเครื่องจริงๆก็ซื้อได้นะ แล้วก็ไปดูในเว็บไซต์ได้ ถ้าสมมติว่าเข้าเว็บไซต์แบบ Apple ของอเมริกาเขาก็จะบอกราคาไว้ แต่ว่าก็ซื้อแบบนั้นก็ได้ไปที่ร้านโทรศัพท์อะไรเงี้ย คือแบบมันแล้วแต่ว่าเราจะซื้อยังไงอ๋อแล้วมันก็เป็นเครื่องล็อกไม่ใช่เครื่อง unlock ก็นั่นคือความแตกต่าง ถ้าสมมติซื้อกับสัญญาก็จะเป็นเครื่องล็อกก็คือใช้ กับซิมอื่นไม่ได้ ถ้าแต่ยกเว้นแต่ใช้ครบ 2 ปีเขาก็จะปลดล็อกให้เรา แต่ถ้าซื้อแบบซื้อกับ Apple ซื้อกับร้านโทรศัพท์แบบซื้อแบบไม่มีสัญญา อันนั้นก็คือเครื่อง unlock คือใช้กับซิมอะไรก็ได้ก็ ถ้าสมมติว่าอยากหิ้วกลับไปเมืองไทยก็คงต้องซื้อ unlock แหละ ถ้าเราเรียนจบที่ไทยเราจะทำงานที่ต่างประเทศได้หรือเปล่าคะ ถ้าเราเรียนจบที่ไทยทำงานต่างประเทศได้ไหม ก็ทำได้นะ ถ้าเราสมัครแล้วเขารับ คือแบบ <laughs> คือมันจะต้องมีการขอวีซ่าแบบว่าขอวีซ่าทำงาน จะต้องพูดภาษาอังกฤษได้อยู่แล้วนะ แล้วก็คือได้แต่ว่าค่อนข้างยากนิดหน่อย เพราะว่าคือคิดในมุมว่าถ้าสมมติว่าเราเป็นนายจ้างอะเราจะจ้าง คน ที่พูดภาษาอังกฤษได้เป็นคนอเมริการู้เรื่องหมดเลย หรือว่าเราจะจ้างคนที่เรียนจบจากที่อื่น แล้วเราก็จะต้องไปขอวีซ่าให้เขา คือเจ้านายเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องทำเรื่องขอวีซ่าให้เรา แล้วก็อะไรประมาณนี้ด้วยคือแบบ คือลองคิดในมุมนายจ้างอะคือเข้าใจป่ะแต่ว่ามันก็มีโอกาสนะบางทีถ้าสมมติว่าสมัครงานแบบกับบริษัทไทยหรือแบบเราแบบ มีความสามารถพิเศษอะไรที่เขาแบบอยากได้มากๆอะไรประมาณนี้เขาก็จะยอมให้ พี่ตีน่ากับเนตันคบกันนานยังครับ แล้วที่อเมริกาเรียนวันละกี่ชั่วโมงครับ เวลาเรียนเรียนนานปะครับ วันปิดเทอมนานปะครับ เวลาว่างคนอเมริกาชอบทำอะไรล่ะครับ ส่วนใหญ่คนที่อเมริกาชอบคนแบบไหนล่ะครับ โอ้ gosh คำถามยาวมากค่ะ พี่ตีน่ากับเนตันคบกันมานานแล้วค่ะคบกันมา3 ปี 3 ปี 2 เดือนแล้ว ที่อเมริกาก็เรียน ไม่เยอะนะที่พี่คือมันแล้วแต่เราถ้าอยู่ที่มหาวิทยาลัยก็แล้วแต่ว่าเราลงเรียนกี่ชั่วโมง กี่วิชาอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าที่นี่ไอช่วงเวลาเรียนจะอยู่ประมาณ7:30ถึง3 โมงคือหลัง3 โมงเนี่ยจะไม่ค่อยมีวิชาเรียนนะยกเว้นแต่แบบวิชาพิเศษของคณะอะไรเงี้ยสำหรับเด็กมปลายนี่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าเขาเน้นกีฬาเยอะ คนอเมริกาเวลาว่างชอบทำอะไรกัน พี่สังเกตเห็นนะ คนอเมริกาชอบดูกีฬา คือแบบไม่ว่าจะเป็นกีฬากระจอกงอกงอยอย่างเงี้ยเขาก็จะไปที่สนามนะ แล้วก็จะไปดูวอลเลย์บอล ดูฟุตบอล หรือไม่ก็ ไปเล่นกีฬา คือถ้าไม่ดูกีฬาก็เล่นกีฬา บางคนก็ดูซีรีส์แบบซีรีส์ฝรั่งอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้แหละคนอเมริกาชอบคนแบบไหน อันนี้พี่ก็ตอบไม่ได้นะพี่ไม่ใช่คนอเมริกาแล้วแบบแต่ละคนเขาก็มีรสนิยมต่างกันนะ เพราะฉะนั้นก็นะ พี่เคยทะเลาะงอนกับเพื่อนฝรั่งไหมคะ ขอคิดก่อน โอ้น้องคนนี้นะคะ พี่จะอ่านชื่อถูกเป็นครั้งแรก ตั้งใจฟังนะ XOL นุ่น <laughs> รู้สึกดีใจ พี่ก็รู้แหละว่าพวกคนจะเป็น EXO ไม่ก็คือแต่แบบว่าแต่งงไงคือแบบสำเนียงไทยเราจะไม่ค่อยออกเสียงเชื่อมใช่ปะก็เลยคิดว่าเป็น XO แบบไอการไปบ้านเพื่อนที่อเมริกาเป็นเรื่องปกติไหมคะ เพราะที่นี่ไปปุ๊บแม่งเขาแม่งมองแรงปั๊บเลย <laughs> แล้วไอการที่ผู้ชายนั่งกับผู้หญิงตอนเรียนนี่เป็นเรื่องปกติของเขาหรือเปล่าคะนุ่นเห็นในหนังเขานั่งนั่งกัน แล้วการออกเกรดที่นั่นเขาวัดกันยังไงคะ คือเป็นเรื่องปกติค่ะ ผู้หญิงไปบ้านผู้ชายไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรกัน ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ยังไงอะ ไม่จำเป็นจะต้องคบกันอะคือแล้วก็ไม่มีการมองแรงคือแบบ คือฝรั่งเขาจะค่อนข้างแบบเปิดใจไงถ้าสมมติว่า ไปเหมือนไปบ้าน สมมติว่าที่น่าเนี่ย ไปบ้านผู้ชาย แล้วก็บอกว่าอ๋อเป็นเพื่อนกันแล้วไปแบบว่า hang out อะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ได้อะไรนะ แต่แบบเพื่อนผู้หญิงเขาก็อาจจะมีถามว่าเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าคิดอะไรหรือเปล่า แต่เราก็ตอบไปได้ว่าเราไม่ได้คิดอะไรแค่เพื่อนกันเฉยๆแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราชอบเขาเราก็จะอาจจะพยายามสานต่อความสัมพันธ์ แต่ถ้าไม่ชอบอะไรเงี้ยก็ ไปกับคนอื่นก็ได้คือแบบมันไม่ได้ซีเรียสนะในอเมริกา แล้วตอนเรียนนั่งกับเพื่อนผู้ชายก็คือปกติอะคือเขาไม่ได้คิดว่านั่งกับเพื่อนผู้ชายแล้วจะแบบเฮ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบคือปกติอะคือ ยังไงก็ได้คือตีน่าเรียนฟิสิกส์นะ นั่งกับเพื่อนผู้ชายข้างๆนะ เป็นคนเอเชียเหมือนกัน แต่ว่าเขาเกิดแล้วก็โตที่อเมริกา แล้วก็แค่นั้นนะ คือก็ไม่ได้มีใครมาแซวว่าคบกันชอบกันหรืออะไร คือแบบนั่งข้างๆ ผู้ชายผู้หญิงก็คือแบบแล้วไงอะคือแบบ มันไม่ได้มีอะไรเยอะแล้วแบบฝรั่งอะมันจะไม่ แบบมันจะเดินเรียนใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ค่อยแบบ มีเพื่อนที่นั่งสนิทด้วยกันประจำเหมือนแบบนั่งเรียนเพื่อนกลุ่มผู้หญิงอะไรเงี้ย คือมันก็เปลี่ยนตลอดอะเพราะฉะนั้นมันไม่มีเวลาที่จะแบบว่ามาแบบ ยังไงนินทาว่าเอ้ยคนนี้ไปนั่งอยู่กับคนนี้คือ มันจะไม่แล้วฝรั่งเพื่อนสนิทมันจะไม่เยอะไงคือแบบเพื่อนสนิทจะมีประมาณคนสองคนในโรงเรียนสี่ห้าคนอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบสนิทกันเป็นกลุ่มทั้งห้องเหมือนกับที่ไทยตอนมปลายมต้นอะไรเงี้ยคือมันจะแบบยากนิดนึง นะคะ แบบอยู่คณะเดียวกันแบบ แทบไม่ได้เรียนด้วยกันก็มีนะคือแบบ ถึงจะอยู่คณะเดียวกันชั้นปีเดียวกันเริ่มเรียนเหมือนกัน มันก็ไม่จำเป็นจะต้องแบบลงเรียนด้วยกันอะไรเงี้ยคือ ส่วนใหญ่อะพวกที่สนิทกันส่วนใหญ่จะเป็นพวกที่เล่นกีฬาด้วยกันมากกว่า สมมติว่าอยู่ทีมวอลเลย์บอลด้วยกัน อยู่ทีมบาสเกตบอลด้วยกันหรืออะไรเงี้ย ส่วนใหญ่จะสนิทแบบนั้นมากกว่า ไม่ค่อยสนิทแบบในชั้นเรียนหรืออะไรประมาณนี้นะ ต่อไปก็ การออกเกรดที่นี่ก็วัดเป็น A B C D F นะคะ F ก็คือตก D ก็ประมาณ 60%ขึ้นไปนะ มันแล้วแต่วิชาด้วยบางวิชาเขาจะตัดเกรดแบบต่างกัน A ก็คือ 93%นะที่พี่อยู่ที่โรงเรียนเนี่ย 93%นี่คือขั้นต่ำนะ มีวิชาดีไซน์ วิชาที่ตีน่าเรียน graphic design นะคะ เกรด A คือ 97%ก็คือแบบ นะอยากคือแล้วแต่วิชา ต่อไปนะคะก็ วันนี้ถามว่าพี่ตีน่าเคยเจอวัฒนธรรมของคนอเมริกาที่รับไม่ค่อยได้ หรือปรับตัวยากไหมคะ บางทีมันคือคนอเมริกาเขาจะเป็นคนที่ชอบพูดตรงๆใช่ไหมแบบ คนไทยอะไรเงี้ยแบบเราเป็นคนขี้เกรงใจไงสมมติว่าเราแบบเรากินอะไรสักอย่างแล้วเราไม่ชอบเราก็จะประมาณว่าอ๋อก็โอเคนะคะอะไรประมาณเนี้ยเราก็จะแบบเราไม่ได้บอกว่าอีอะไรอะไรเงี้ย <laughs> เข้าใจป่ะคือแบบแต่คนอเมริกาบางทีก็จะแบบว่าอะไรแบบ หรือแบบขนาดเขาไม่ได้กินเองนะคือเรานั่งกินอะคือครั้งนึงนี่น่ากินหอยแมงภู่แล้วคือคนไอว่าเขาจะไม่ค่อยกินอาหารทะเล เพราะว่ารัฐเขาไม่ได้อยู่ติดทะเลใช่ไหมมันก็เป็นของที่แบบหายากนิดนึง น่ากินหอยแมงภู่แล้วทีเนี้ยน้องชายของเนตันนะเขาเห็นว่าพี่กินหอยแมงภู่เขาก็ประมาณว่า ew how can you eat that หรือประมาณว่ากินเข้าไปได้ยังไงอะแบบ ew น่าขยะแขยงอะก็แบบ เฮ้ยอยู่เฉยๆก็ได้ ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้คือแบบพูดออกมาทำไมอะหรือแบบตีน่ามีแบบปลากระป๋องอะเขาเรียกปลาอะไร เป็นปลากระป๋องชนิดหนึ่งอะคือเป็นปลาไม่ใช่ปลาทูน่าเป็นปลาอะไรสักอย่างคือแบบก็วางไว้ที่ชั้นในห้องครัวนะ น้องชายเนตันนะคะ เข้ามาในบ้าน <laughs> เข้ามาในอพาร์ตเมนต์แล้วก็เหมือนก็สำรวจดูนู่นดูนี่แล้วเขาก็เห็นปลากระป๋อง แล้วบอกว่ากินเข้าไปได้ยังไงอะนะขยะแขยง ew ใช่ไหมคือแบบ ไม่ต้องพูดก็ได้อะคือแบบตีน่าก็เนียนตีเนียนขำไปว่าฮ่าฮ่าแล้วแบบแต่ในใจคือแบบ พูดทำไม <laughs> รู้สึกทำร้ายความรู้สึกอะแต่แบบคนอเมริกาก็เป็นคนตรงๆแบบนี้ค่ะพี่น่าเคยโดนเพื่อนแกล้งแรงไปไหมคะพี่ไม่ค่อยโดนเพื่อนแกล้งนะคะอยู่ที่โรงเรียนจะค่อนข้างเป็นคนเรียบร้อยเชื่อหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรียบร้อยคือว่าไม่ค่อยมีใครแกล้งชนหญิงชนชายเป็นไงเล่าผ่านๆหน่อยจี กำลังสอบ ชนชายพี่ไม่รู้พี่ไม่เคยเรียนชนชายนะคะแต่ว่าชนหญิงก็พี่คิดว่าเป็นโรงเรียนที่ดี เป็นโรงเรียนรัฐบาลที่ดีและถูกแล้วก็สนุกกิจกรรมเยอะตีน่าก็สำหรับวันนี้นะคะตีน่าก็ต้องลาไปก่อนถ้าสมมติใครมีคำถามอะไรนะคะอย่าลืมติด #TinaTalk นะคะทิ้งเอาไว้แล้วตีน่าก็จะมาตอบคำถามนะคะตีน่าก็หวังว่าคำตอบที่ตีน่าตอบไปก็คงจะช่วย แบบว่า ช่วยไงอะช่วยไขข้อข้องใจได้ไม่มากก็น้อยเนาะถ้าตอบแล้วไม่เคลียร์ก็ถามใหม่ได้นะเดี๋ยวตอบใหม่อีกรอบนึงก็อาจจะปรับปรุงหรืออาจจะเหมือนเดิมไม่รู้เหมือนกันแต่ก็นะสำหรับวันนี้ตีน่าก็ต้องลาไปก่อนนะคะขอบคุณที่กดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็ต้องลาไปก่อนค่ะยังไงก็เย่ไปแล้วบาย Hello.
Hey.
Hey, so today we are doing Taste of the World food, and this is the longest my arm can be. <laughs>
<laughs> Because she's short.
So I have bubble tea, ชานมไข่มุก and Dorothy has.
I have rice and spicy. Hey, I'm telling you, it's hot and spicy. If you taste it, you might not be able to live. Hot and spicy beef stew and ground beef and egg stew. I have plantain, but I don't want anyone to take it, so I'll hide it.
Oh, <laughs> all right, let's see your costume. Your costume is nice. All right. Yay.
Okay, 10,
You might you
360.
size.